สวัสดีค่ะ partner ทุกคนเลยนะคะ กลับมาเจอคลิปนี้นะคะ จะเป็นหมวดเมนูช็อกโกแลตแล้วนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะคะ อาจารย์สอนกาแฟเย็นไปใช่ไหมคะ ก่อนที่จะไปเป็นกาแฟร้อนค่ะ เรามาสลับเป็นเครื่องดื่มอื่นกันบ้างนะคะ คลิปนี้ค่ะ อาจารย์จะสอนในหมวดของดาร์กช็อกโกแลตค่ะ เป็นดาร์กช็อกโกแลตเย็นนะคะ เริ่มกันเลยนะคะกับเมนูนี้ค่ะ ดาร์กช็อกโกแลตเย็นนะคะ ถ้าทุกคนมีสูตรอยู่ในมือนะคะ ที่ปริ้นไว้แล้วนะคะ ทำตามไปด้วยกันเลยนะคะ ก่อนอื่นอาจารย์หยิบแก้วนะคะ แล้วก็เขียนชื่อลูกค้าก่อนนะคะ เขียนเมนูลูกค้าสั่งดาร์กช็อกโกแลตนะคะ คุณเจี๊ยบบ้านเลขที่แปดสิบเจ็ดนะคะ ลูกค้าประจำอาจารย์ค่ะ ขอยืมชื่อมาใช้หน่อยนะคะนมมิกซ์สามปั๊มนะคะมะลิมิกซ์นะคะ ปั๊มลงไปเลย หนึ่ง สอง สาม นะคะ หนึ่งปั๊มเท่ากับ เจ็ดจุดห้า มิลลิลิตร ค่ะ คูณ สาม ปั๊มจะเท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้า มิลลิลิตร หรือ สามส่วนสี่ ของออนก็ได้นะคะ สามปั๊มนะง่ายดีนะคะ ไปซื้อขวดปั๊มใช้นะคะ จะได้เหมือนอาจารย์นะคะ นมมิกซ์สามปั๊มนะคะ น้ำเชื่อม หนึ่ง ปั๊มนั่นเองนะคะ สำหรับสูตรของนมมิกซ์นะคะ และสูตรของน้ำเชื่อมนะคะ น่าจะอยู่ที่ อี พี สอง นะคะ ให้ทุกท่านกลับไปดู อี พี สอง กันนะคะ ว่าสูตร สอง อันนี้นะคะ นมมิกซ์กับน้ำเชื่อมน้ำทำอย่างไรนะคะ เอาล่ะ นมมิกซ์สามปั๊มนะคะ น้ำเชื่อมหนึ่งปั๊ม ถ้าต้องการหวานน้อยนะคะ ให้ลดนมมิกซ์ลงนะคะ หนึ่งปั๊มนะคะ สูตรนี้อาจารย์ทำหวานกลางไปทางน้อยอยู่แล้วนะคะ ไม่ได้หวานเยอะนะคะ ไปปรับสูตรได้ตามชอบเลยนะคะ ต่อไปค่ะก็จะเป็นสัดส่วนของนมนะคะ อาจารย์ใช้นมข้นจืดค่ะ และนมพาสเจอร์ไลซ์ เดี๋ยวอาจารย์หยิบนมพาสเจอร์ไลซ์ก่อนค่ะ นะคะ อาจารย์หยิบนมพาสเจอร์ไลซ์นะคะ แล้วก็นมข้นจืดนะคะ โชคดีที่อาจารย์มีถ้วยตวงสามออนนะคะ ใช้นมข้นจืดมะลินะคะ นี่เลยนะคะ บางคนเรียกนมจืดก็ได้นะคะ ใส่ลงไป สามสิบมิลลิลิตร หรือหนึ่งออนนะคะ จากนั้นนะคะ นมพาสเจอร์ไลซ์ค่ะ ขอบคุณนมพาสเจอร์ไลซ์แม็กซ์โนเลียสปอนเซอร์นะคะ ใส่ลงไปอีกสองออนหรือหกสิบมิลลิลิตร ค่ะ เห็นไหมคะ จะเต็มถ้วยพอดีเลย แล้วก็เทลงไปในภาชนะหรือแก้วเสิร์ฟของเรานั่นเองนะคะ จากนั้นค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมนะคะ ในระหว่างนี้นะคะ อาจารย์ก็จะไปกดน้ำร้อนนะคะ ละลายกับผงโกโก้กันนะคะ เครื่องนี้ค่ะดีมากเลยมันสามารถเซตระดับน้ำได้นะคะสามระดับ อาจารย์เซตไว้สองออนสำหรับทำเมนูช็อกโกแลตกับไมโลนะคะแล้วก็มีเซตไว้หกออนค่ะสำหรับทำเมนูอเมริกาโน่ร้อนของอาจารย์นะคะ กดปุ่มเลยนะคะอาจารย์เอาน้ำร้อนสองออนนะคะในระหว่างนี้ค่ะเรามาตวงผงโกโก้กันนะคะ อาจารย์ใช้ผงโกโก้ของโกโก้ลิสนะคะอยู่ตรงนี้เลยนะคะถุงสีแดงขอบคุณสปอนเซอร์โกโก้ลิสนะคะ สูตรที่อาจารย์ใช้อาจารย์ใช้ สามช้อนชาพูนเล็กน้อยนะคะ หนึ่งช้อนชาจะประมาณห้ากรัมค่ะ ลองใช้ตาชั่งวัดได้นะคะอาจารย์ใช้ทั้งหมดสามช้อนชาค่ะ นะคะ ซึ่งช้อนชาของอาจารย์ก็ประมาณแบบนี้นะคะหรือบางคนใช้ช้อนแบบช้อนกาแฟก็ได้ค่ะเป็นช้อนแบบนี้ นะคะ หรือบางคนมีช้อนนมลูกค่ะนี่เลย <laughs> นมผง <laughs> ใครคุณแม่นะคะที่มีช้อนนมผงนะคะนี่เลยนะคะไซส์เด็กเล็ก ก็ถือว่าห้ากรัมเหมือนกันนะคะ ใช้ประมาณสามช้อนนะคะก็ตกประมาณสิบห้ากรัมนะคะ น้ำร้อนสองออนค่ะเรียบร้อย ข้อควรระวังนะคะให้ละลาย ผงโกโก้นะคะให้ดีนะคะก่อนที่เราจะเทลงไปในแก้วเสิร์ฟนะคะอย่าให้มันเป็นก้อนๆถ้าเราขายดีมากในเมนูนี้ค่ะแนะนำว่าสามารถละลายน้ำร้อนค่ะทำเป็นซอสนะคะช็อกโกแลตไว้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเราออเดอร์ไม่เยอะมากก็ทำเป็นเสิร์ฟๆไปก็ได้ค่ะ เมนูนี้จะเป็นเมนูที่ขายดีอีกเมนูหนึ่งนะคะอาจารย์ตั้งชื่อว่าดาร์กช็อกโกแลตเพราะว่าอาจารย์ ชอบความเข้มของโกโก้ตัวนี้มากค่ะเวลาเราใส่ลงไปประมาณสามช้อนชาเนี่ยนะคะหรือสิบห้ากรัมค่ะ โกโก้ลิตถุงสีแดงจะมี texture นะคะเวลาเรากลืนผ่านคอลงไปมันจะมีเหมือนเนื้อโกโก้หรือ after taste ที่ดีมากเลยนะคะ ส่วนผสมก็พร้อมแล้วค่ะ ใส่น้ำแข็งนะคะ ใส่ให้เต็มปากเลยนะคะให้เราใช้น้ำแข็งหลอดเล็กนะคะ ทันไหมคะเรื่องสูตรถ้าไม่ทันก็ ดูตรงนี้นะคะ <laughs> เอาละค่ะ แล้วก็ทำเป็นสองชั้นนะคะโกโก้ราดด้านบนได้เลย เห็นไหมคะ จากนั้นค่ะอาจารย์จะปิดด้วยโรยผงโกโก้นะคะ หนาๆค่ะอาจารย์ชอบโรยหนาๆค่ะ ทำให้รู้สึกว่ามันสวย ความรู้สึกที่เห็นอย่างแรกคือมันสวยนะคะ แล้วก็มันหอมโกโก้ค่ะ แล้วมันดูคุ้มมากเวลาลูกค้ามองเห็นนะคะ สวยค่ะนะคะ นี่คือ ดาร์กช็อกโกแลตแบบพร้อมดื่มนะคะ ต่อไปค่ะ อาจารย์จะทำแบบบรรจุใส่ขวดนะคะ อย่างแรกเลยค่ะจำได้ไหม อาจารย์จะนำน้ำแข็งเนี่ยไปฟรีซก่อนนะคะ มันจะได้มีระยะเวลาในระหว่างที่เราชงเครื่องดื่มเนี่ยค่ะ น้ำแข็งจะได้จับตัวกันนะคะ ลดการละลายนั่นเอง ห้ามแช่นานนะคะ ไม่งั้นเนี่ยมันจะเกาะตัวกันแน่นแล้วหลอดมันทิ่มไม่ลงนะคะ ปิดฝาก่อนค่ะ แล้วก็ แช่ฟิตเลย สำหรับแบบบรรจุขวดนะคะ ที่แยกน้ำแข็งอาจารย์จะไม่โรยผงโกโก้ด้านบนนะคะ ฟิตแป๊บนึง เห็นไหมอยู่บ้านจริงๆเลย เปิดตู้เย็นกันแบบนี้เลยนะคะ เอาล่ะ step ต่อไปค่ะ ก็จะหยิบแก้ว หยิบขวดนะคะ ขวด แบบ take away นะคะ เขียนชื่อก่อนว่า dark chocolate dark chocolate นะคะ แล้วก็ชื่อลูกค้าด้วยนะคะ หรือบ้านเลขที่ลูกค้าก็ได้ จากนั้นนะคะ ปั๊มส่วนผสมลงไปเลยค่ะ ขวดนี้ค่ะ มีลูกศิษย์บางคนทักมาถามว่า ซื้อที่ไหนนะคะ อาจารย์ก็บอกว่าอาจารย์ซื้อร้านพวกที่ขายอุปกรณ์ทำขนมอะค่ะ หรือจะไปซื้อที่ห้างแมคโครก็มีค่ะ แต่ว่าขนาด สองร้อยมิลลิลิตร เนี่ยไม่ค่อยจะมีนะคะ ขวดนี้นะคะ อาจารย์เลือกใช้ขนาด สองร้อยมิลลิลิตร นะคะ หลังจากนั้นค่ะ อาจารย์จะใส่ส่วนผสมลงไปในขวดเลยนะคะ เราไม่ต้องไปใช้ถ้วยตวงนะคะ ในการคนส่วนผสมนะคะ เพราะว่ามันเสียเวลาค่ะนะคะ แล้วก็อุปกรณ์เยอะแยะ แล้วก็ต้องล้างบ่อยด้วย เราไม่ต้องทำแบบนั้นนะคะ เราลดงานค่ะ ปั๊มลงไปในนี้เลยนะคะ ไม่ละลายแน่นอนนะคะ นมมิกสามปั๊มค่ะ สามปั๊มนะคะ แล้วก็น้ำเชื่อมปั๊มหนึ่งนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ต่อจากนั้นค่ะ จำได้ไหม ถ้าจำไม่ได้ นี่นี่นี่นะคะ <laughs> นมข้นจืดหรือนมจืดนะคะ สามสิบมิลลิลิตร หรือหนึ่งออน นมพาสเจอไรส์ค่ะ อีกสองออน หรือ หกสิบมิลลิลิตร นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ในส่วนผสมนี้แหละนะคะ หลังจากนั้นค่ะ กดน้ำร้อนค่ะ สองออนนะคะ ค่ะง่ายนะคะสองออนนะคะ ถ้าเราอยู่บ้านใช่ไหม น้ำร้อนก็มาจากไมโครเวฟก็ได้ หรือว่าจะเอาน้ำร้อนตั้งเตาแก๊สที่บ้านก็ได้ หรือจะใช้กาน้ำร้อนนะคะ ที่เราเป็นกาไฟฟ้าค่ะหม้อต้มน้ำร้อนอะไรเงี้ย ใครมีอะไรก็ใช้นั่นแหละนะคะ โอเค จากนั้นค่ะนะคะ ก็ตักผงโกโก้นะคะจำได้ไหมคะ สามช้อนชา นะคะ หรือสิบห้ากรัมนะคะ สิบห้ากรัม เวลาเราซื้อ เรามีช้อนนะคะ ก็ต้องลองใช้หรือตวงกับตาชั่งดูนะคะ ว่ามันห้ากรัมไหมบวกลบได้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวคอจะเกิน จากนั้นน้ำร้อนที่เราตวงไว้ก็เทลงไปได้เลยค่ะ คนให้ละลายนะคะ สูตรของเราค่ะก็จะไม่เกิน สองร้อยมิลลิลิตร นะคะ มันก็จะพอดีขวดที่อาจารย์เตรียมไว้นั่นเองนะคะ สติกเกอร์หน้าขวดก็ปริ้นเองนะคะ ใครชอบทานช็อกโกแลตนะคะ แนะนำเลยว่าเมนูนี้เหมาะมาก หลายคนที่ได้ดื่มนะคะ ชื่นชอบและอร่อยกันมากเลย เพราะมันมีความเข้มข้นนะคะ แล้วก็หอมด้วยนะคะ เอาล่ะ คนให้ละลายแล้วก็เทลงไปในขวดเลย เห็นไหมมันจะพอดีเลย เห็นไหมคะ เอาล่ะ ปิดฝาค่ะ แบบบรรจุขวดนะคะ เห็นไหมว่า แบบขวดทำแบบไหน แบบแก้วยกดื่มทำแบบไหนนะคะ พร้อมดื่มแบบขวดทำแบบนั้นนะคะ แสดงว่าอะไร แสดงว่ามันเหมาะสำหรับกินกับน้ำแข็งนะคะ partner ทุกคน ถ้าหลายคนถามอาจารย์มาว่า อาจารย์แบบว่าไม่ต้องกินกับน้ำแข็งอ่ะ ต้องปรุงเพิ่มไหม แนะนำว่าต้องปรุง ต้องปรุงเพิ่มนะ อาจจะต้องเติมนมหรือน้ำเพิ่มประมาณ หนึ่งถึงสอง ออนซ์ ไปปรับสูตรเองนะคะ แบบนั้นไม่ต้องใช้กับน้ำแข็งก็ได้ค่ะ ลด อ่า เขาเรียกว่าลดความเข้มข้นลงในการเติมน้ำหรือเติมนม แต่เติมนมน่าจะอร่อยกว่านะคะ แต่คอร์สก็เพิ่มตามไปด้วยนะคะ อย่าลืมเขย่านะคะ หยิบน้ำแข็งก่อนจ้ะ แหมน้ำแข็งนะคะ ลดการละลายเทคนิคของอาจารย์นะคะ แล้วดาร์กช็อกโกแลตนะคะ สูตรอาจารย์จีจี้ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ไปลองทำลองชิมนะคะ แล้วก็ปรับสูตรได้ค่ะ